สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ แม่นีก็กลับมาสายไหม นะคะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดค่ะ วันนี้ไม่ได้ขายของก็เลย กลับมาสายไหมค่ะ ดูสิ ต้นไม้ใบหญ้าพี่น้องจ๋า เขียวชอุ่มเลย เป็นอะไรที่สวยงาม ก็จั่งซี้แหละพี่น้อง เข้าหน้าฝน อิหยังมันก็สิงามจั่งซี้แหละพี่น้องจ๋า ต้นไม้ใบหญ้าเห็นบ่ ทำท่าเหมือนฝนจะตกเลย แต่ว่าคิดถึงตลาด ก็จะเดินไปตลาด บ่ฮู้สิซื้อหยังดอกพี่น้อง ลืมบอกให้ฟัง คลิปนี้ก็ เดินคนเดียวเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็กลับเลยเนาะ กลับเลย 5 วันแล้วพี่น้อง อีก2 วันก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็คิดถึงกันหั้นล่ะพี่น้อง โทรหากัน มื้อละหลายๆเทื่อนั่นแหละพี่น้องจ๋า มื้อเช้าก็โทรมาแล้ว บ่ทันได้ฮอดเที่ยงซ้ำดอก ก็ปาไปสี่ห้าเทื่อแล้ว เจ้า เลาก็สินอนบ่หลับนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าเลาก็ปรับตัวเนาะ เพราะว่ากลางคืนเขากลางวันเราหั้นนะ บัดนี้เลาก็มาอยู่นำเราตั้ง3 เดือนเนาะ มันก็เลยแบบว่า เลาก็บ่ชินเนาะ เลานอนบ่หลับแหม บัดนี้มันก็หนาวโพดเลาว่า หนาวเลยอากาศบ้านเขาหั้นหนาว ตอนมื้อเลากลับเลาก็ว่า9 องศาแหละ บัดนี้เคยอยู่เมืองไทยตั้ง30 กว่า 40 องศา <laughs> หนาวว่าซั้นพี่น้อง คิดฮอดเพิ่นเด้พี่น้องจ๋า ป๊าดโถ ได้ยินเสียงนกบ่ ข้อยเว้ามาคนเดียวตั้งนาน ข้อยมาเบิ่งโทรศัพท์ก่อน <laughs> บ่ได้เปิดพี่น้อง ข้อยบ่ได้ถ่าย เบิ่งต้นไม้ติล่ะ งามงาม จักเป็นต้นอิหยังหรอกนี่ ใบมันงามขนาดวะ บ่ แบบว่าร่มรื่นหั้นนะ นี่พี่น้องเอ๋ย ต้นอันนี้คือต้นใบเสียวบ้านเรา ตอแกนต้นใบเสียวนั่นนี่ บ้านเราเอิ้นใบเสียวเนาะ เดี๋ยวข้อยสิลองชิมเบิ่งเด้อว่ามันหวาน มันส้มบ่ คันใบเสียวบ้านเรามันก็ส้มแหม บ่ส้มแต่ว่าก็กลิ่นเดียวกัน หากแต่ว่ามันสิเป็นดอกสีชมพูพี่น้อง ดอกงามงาม เขาสิปลูกเพื่อเอาดอกมันนะ เขาสิปลูกดอกมันสวยงามนะพี่น้องนะ ตลกอีหลีว่ะ ข่อยก็ โอ้ เว้าคนเดียวมาตั้งนาน ข่อยก็รีบย่างเด้ เพราะว่ามันมีคนย่างนำหลังข่อยนะ ข่อยถ่ายย้านเขาว่าข่อยเว้าบ่บ้าบ่เนาะ รีบย่าง แต่เจ้าของว่าเปิดกล้องได้ไหม บ่ได้เปิดกล้อง พี่น้อง ข่อยเว้าอยู่คนเดียวจนเมื่อย จักข่อยเว้าอีหยังเนี่ย <laughs> ข่อยลืม <laughs> ยังอีกประมาณ โอ้ย ครึ่งกิโลพุ้นแหละพี่น้อง <laughs> เมื่อบ่ได้ย่างเหิงเนาะ มันก็สิเมื่อยๆ แล้วเว้ย ย่างแถแหละแถแหละก็บ่ฮอดจักเทื่อ บ่ได้ถ่ายตลาดเลยพี่น้อง ฮอดหน้าหมู่บ้านข่อยก็สิปิดเลย มาด้วยความคิดถึง ก็เจอแต่แม่นีคนเดียวเนาะ อย่าลืมกดติดตามข่อยแหน่เด้อพี่น้องจ้า จักสิหาหยังมากินสู่เบิ่งแหละ จักหน่อยข่อยก็กลับไปทำงาน วันอังคารเด้อ วันจันทร์นี่หยุด วันอังคารเฮ็ดงาน ถ้ามีเวลาก็สิถ่ายคลิปกับพวกสาวๆ น้องๆ ที่เขาเฮ็ดงานนำกัน เฮาขายกับข้าวนะพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนแล้วพี่น้องจ้า คิดฮอดสุผู้สุคนแล้วจ้า บ๊ายบาย